บริษัทปูแดง 168 ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ธุรกิจระบบเครือข่ายมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาศึกษากันมากมายเหลือเกิน ท่านเชื่อไหมครับว่ามีคนทำเครือข่ายวันนี้นะฮะ15 ล้านกว่าคนแล้วครับ ถ้าธุรกิจนี้ไม่ดีจริงนะครับ คิดว่าท่านผู้ชมเขามาทำไมครับ มันต้องมีดีใช่ไหมครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านอย่าพลาดนะครับ มีบุคคลที่มาร่วมรายการกับเรา ท่านมีความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องระบบเครือข่าย โดยเฉพาะการใช้สินค้านี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ เครือข่ายที่ดีต้องสินค้านำหน้าครับ เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่า พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับวันนี้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาศึกษาในระบบเครือข่ายกันมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะวันนี้ปูแดง168นะมีผู้นำ หรือคนที่เคยทำเครือข่ายมาจากหลายหลายค่ายคือเขา ผ่านประสบการณ์จากหลายหลายบริษัท ทำไมเขาย้ายค่ายย้ายบริษัทกันเป็นว่าเล่นครับ นี่นะครับ มันต้องมีสาเหตุครับ ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ คือคน ประมวลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมวลมาจากไหนครับ
มาจากอุตรดิตถ์ครับ
โอ้โหเป็นยังไงอุตรดิตถ์ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้
น้ำท่วมไหมที่บ้านคุณ
ที่บ้านไม่ท่วมครับ
คนละที่กัน
คนละที่ครับ
อ๋อที่บ้านโดนถล่มไม่เกี่ยวกันนะ
คนละที่ ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกัน
คนละพื้นที่กันคุณอำเภออะไรอ่ะ
ครับ อำเภอเมืองครับ
อยู่ในเมืองเนาะ
ครับ อยู่อำเภอเมือง
อ๋อ เรียนจบอะไรครับ
จบป.4 ครับ
ป.4 เองเนาะ
ครับ
แล้วมีอาชีพอะไรอ่ะ
อาชีพทำนาครับ
โอ้
อาชีพทำนา
ดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลยครับ
สืบทอดมาจากพ่อแม่
ครับ
เนี่ยตอนนี้ทำมาแล้วกี่ปีอ่ะ
ทำมา35 ปีแล้วครับ
35 ปีละโอ้โห
ครับ
ยิ่งกว่าปรมาจารย์นะ
ครับ
เป็นไปได้ไหม
เรียนรู้มาเยอะครับ
<laughs> ทุกปีมีประสบการณ์
ครับมี
ถูกไหมทำปีนี้แบบนี้ปีหน้าก็อย่างนี้จริงๆมันทำแบบซ้ำๆซากๆไม่ได้ถูกไหม
ครับ ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง
ครับ ครับ
นะฮะ
มาเจอปูแดง
เรายังไม่พูดถึงปูแดงเราถามเอาอดีตก่อน
ครับ ครับ
นะปูแดงว่ากันทีหลัง
ครับ ครับ
อดีตที่ผ่านมาทำเกษตรเนี่ย30 กว่าปีถูกไหมครับ
ครับ
ปัญหาของเขาคืออะไรก่อน
ปัญหาของเขาคือข้าวมันไม่ได้เมล็ดครับนะ มันมีแต่โรคมีแต่อะไรมา
ข้าวไม่ดี
ครับข้าวไม่ดี ดีก็ไม่ได้
มี
ดีก็ไม่ได้เมล็ด
มันคือไม่ได้เม็ด
ไม่ได้เม็ดครับ
โอ้ แล้วโรคของมันคืออะไรมีอะไรบ้างที่เจอ
ก็โรคก็มีพวกเพลี้ยพวกใบแห้ง พวกรากไม่กินปุ๋ยครับ
ก็คือเท่าที่เรารู้แบบนี้
ครับ
แล้วมีกรมวิชาการเกษตรไปดูแลบ้างไหม
ก็มีก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็เราก็ไปฉีดยาเอาเองอะไรไปครับ
อ๋อมาถึงก็ชี้เลย
ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เป็นใบกาบแห้ง
ใบกลับแห้ง
คุณก็ต้องใช้ยาตัวนี้เขาสอนมาตลอด
ครับ ครับสอนมา
พูดง่ายว่าเขามาพูดให้อะไรเราฟังเราก็เชื่อถูกไหม
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้นี่
ครับ
เราให้เขามาแก้ไข
ครับ
ทีนี้มาแก้ปัญหาได้ไหม ฉีดยาลงไปเนี่ย
ก็ได้แต่ก็ไม่ได้เท่าที่ควรครับ
ไม่ได้ดีเท่าที่ควร
ครับ
แล้วฉีดกี่วันเห็นผลอ่ะถ้าใช้สารเคมีผมใช้คำว่าใช้สารเคมีได้ไหม
สารเคมีได้ครับ
เพราะว่ากรมวิชาการเกษตรมาถูกไหม
ครับ
เป็นโรคนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้ยาตัวนี้ตัวนี้ถูกไหม
ครับ
เขาจัดชุดยาให้เราเราก็ไปซื้อ
ซื้อครับ
เห็นผลได้ผลไหมฮะ
ก็ได้ผลเองก็ได้แต่ว่ามันก็ทำยังไงมันก็ไม่ได้เนื้อได้ ข้าวครับนะ
แล้วได้กี่ถังอ่ะที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็ยังได้ดีๆเลยก็70ถัง60ถังครับ
60 ถึง 70 ถัง
ครับ
ดีสุดคือ70ถัง
ครับ
เทพจะปิดหมู่บ้านฉลองเลยนะ
ครับ
<laughs> ประมวลโอ้วันนี้ประมวลได้70ถัง
ครับ
ดีใจสุดๆเลย
ดีใจสุดๆแล้วครับ
โอ้ คือโดยทั่วไปก็60ถัง
ครับ
ถูกไหมครับ
60ถัง70ถังไม่เกินนะ
อยู่ระหว่างนี้
ครับ
นะฮะกี่ไร่อะ
90ไร่ครับ
90ไร่นะ
ครับ
อยู่อย่างนี้ตลอด
ครับ
ลงทุนแต่ละครั้งต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่อะ
ลงทุนนี้อย่างน้อยก็130,000ครับ
อย่างน้อย
ครับ130,000
130,000 ปีไหนมีโรคมากลงทุนเพิ่มอีกเท่าไหร่
ครับ ก็โลกมากก็เพิ่มไปอีก 20,000 30,000 แล้วครับนะ
ก็ประมาณ 150,000 160,000
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือต้นทุน
ต้นทุน
ทำได้ไม่ได้ไม่รู้อะประมวลคุณต้องจ่ายเงินไปแล้ว 150,000 160,000มีโรคมาสมมุติมีโรคมาไม่ฉีดยาเลยได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ได้ข้าวเลย
คือเจ๊งแน่ๆ
เจ๊งเลยเจ๊งแน่ๆเลยครับนะ
<laughs> ถูกไหม
ครับ
ไม่มีเงินก็กู้มา
กู้มาหามา
ใช่ไหม
ครับ บางครั้งก็ต้อง
กู้ส่วนมากกู้ธนาคารอะไร
ธกสครับ
โอ
ธกสก็สหกรณ์
้เป็นญาติกันเลยนะ
ครับ
ยิ่งกว่าญาตินะ
ครับ
<laughs> เพราะเขาให้เรากู้ถูกไหม
ก็ ครับ
พืชมันเป็นโรคถูกไหม
ครับ
ไม่
ไม่มีก็ต้องหามา
มีเงินอ่ะก็ไปกู้ซื้อยา
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
รู้จักปูแดงจากใคร
รู้จัก แม่ทีมทักทีมครับ ทักทีม หวังดีครับ
รู้จักทางไหนอ่ะ
รู้จัก ทางเราไป ศึกษาไปอบรมมาก็รู้จักกันมาสมัครกันมาเลย
เหรอ
ครับ ก็มาทดลองใช้ดู
ทับทิม คุณเชื่อเลยเหรอ
เชื่อเลยครับเชื่อเลยเพราะว่าเราก็ไม่มีที่ทับที่ไปแล้วอะ ไม่มีที่ไป
ฟาร์มเส้นสุดท้าย
ครับ
ถูกไหม
เปิดใจลองดู
ปูแดงดีอย่างโน้นดีอย่างนี้เขาว่าอย่างเดียว
ครับ
นะประมวล ฟาร์มเส้นสุดท้ายปูแดงก็ปูแดงวะ
ครับ
<laughs> ถูกไหม
ครับ
ก็เลยเอามาใช้
เอามาใช้ดู
เอามาใช้ดีขึ้นหรือแย่ลงครับ
ดีขึ้นครับ
อะไรที่เห็นบ้างอ่ะที่ดีขึ้น
เพิ่ม ต้นแข็ง
อืม
ไม่ค่อยเป็นโรค แล้วปุ๋ยเราก็ใช้น้อยลง
อ๋อ
ครับ
นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะ
ครับเรื่องใหญ่เลยครับเนี่ย
คือต้นทุนต้องลดลงให้ได้
ลดลงแน่นอนครับลง
อันดับแรกเลยเพราะคุณใช้ตั้ง150,000 160,000อ่ะ
ครับ
ถ้าต้นทุนลดลงไปก็คือกำไรแล้ว
กำไรแล้วครับกำไรครับ
ถูกไหม คำว่าต้นแข็งชาวนาทำไมต้องการต้นแข็งเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าไม่ให้ข้าวมันล้มให้ไม่ให้มีใบมาก ไม่ให้มันล้ม มันจะได้เมล็ดเยอะ
คือความต้องการของคนที่ทำนาคือเราพูดออกไปตรงนี้ปั๊บเขาจะรู้เลยใช่ไหมว่า
ครับ
ต้นต้องแข็ง
ต้นต้องแข็ง
ต้องแข็งอย่างเดียวนะ
ครับ
ถึงจะได้ข้าวดี
ครับ
เพื่อไม่ให้ล้ม
ครับ
เท่านั้นเองเหรอ
ไม่ให้ล้มถ้าล้มแล้วมันก็เสียหายเยอะลมมันก็ไปอีก
อ๋อนี่คือชาวนาเขาฟังปั๊บเขารู้เลย
ครับ ครับ
พอใช้ปูแดงสิ่งที่เห็นก็คือ
ต้นแข็ง
ต้นแข็ง
ใบตั้ง
ใบตั้ง
ครับ ไม่งามจนเกินไป
ไม่งามเกินไป
ไม่
คือไม่แบบบ้าใบเกินไป
เกินไป ครับ
โอ้
ไม่บ้าใบ
ที่คือมองเห็นชัดเจนเลย
ครับ
ถูกไหมครับเอาละทีนี้มาพูดถึง
ครับ
หลังเก็บเกี่ยวเป็นยังไงครับดีขึ้นหรือแย่ลงจากได้60ถังเนี่ยจะเหลือ50ถังไหมเนี่ยใช้ปูแดงเนี่ยเพราะมันมีแต่ใบตั้งอย่างเดียวมันได้ไหม
ครับ ก็ผมเห็นเข้าแล้วคงจะดีครับดีแต่แล้วมันดีจริงๆได้เพิ่มขึ้นครับ
ขอดูตัวอย่างตรงนี้ตัวอย่างนี้นี่คือคุณวิธีการใช้ถูกไหม
ครับ ครับ
นี่คือที่นาที่บ้านคุณเหรอ
ครับที่นาที่บ้านครับนี่ฉีดพรมยาคุมค่าเลยครับนะ
ใช้ตั้งแต่ต้นเลย
ใช้แต่ต้นเลยครับ
โอ้
8 วันใช้เลยครับ
แล้วนี่อะไรสื่อว่าอะไรเนี่ย
นี่ หลังจากใช้ครับ
หลังใช้
ครับ
โอ้ดูเขียวสวยเป็นนวลเลยนะ
หลังจากใช้ ครับ
ไม่ใช่เขียวแบบดำๆนี่คุณชี้อะไรให้ดูนกหรือดูอะไร
ให้ดูต้นข้าวว่าเป็นยังไง ครับ
ข้าวสวย
ข้าวสวย
โอ้ประมวลอวดเลยนะ
ครับ
เพื่อนบ้านมาดูไหมเนี่ยถามจริงๆ
มาดูครับเริ่มเอาไปใช้มั่งแล้วครับนะ
เพื่อนบ้านมาดูเลยเหรอ
ครับครับดูเลยแล้วเอาไปใช้เลย
ประมวลบอกว่าใช้ปูแดงบอกไหม
บอกครับบอกใช้ปูแดง
โอ้ เขาเชื่อไหมว่าใช้ปูแดง
เชื่อครับเพราะว่าคนฉีดเขาไร
ใช้แค่ปูแดงขวดเดียวเขาเชื่อเหรอเขาบอกว่าเนี่ยปูแดงอย่างเดียวเขาบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงปูแดงคุณใส่อย่างอื่นด้วยไม่บอกหรือเปล่า เขาถามไหม
เขาก็ถามครับเขาถาม
นอกจากปูแดงอย่างเดียวเหรอ
ก็ไม่มีก็มียาคุมค่าก็ปูแดงท่านเองครับนะ
มีคนถามสงสัยไหมสมัยก่อนผมขายนะเขาบอกปูแดงตัวเดียวเหรอเป็นไปได้เหรอ
ครับครับ ครับ
อ้าวนี่คืออะไรอ่ะ
ตัวผมเองยังสงสัยเลยครับเนี่ย เป็นไปได้ไหมเนี่ยที่ใช้ปูแดงแล้ว ข้าวงามขนาดนี้แล้วใบตั้งสวยครับนะ
แปลงนี้ที่ไหนเนี่ย
อุตรดิตถ์ครับ
ก็ของบ้านคุณนะ
ครับครับ
นี่โตขนาดนี้ละ
ครับ
นี่ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับครับ
โอ้โห ปลื้มใจเนาะ
ครับ
สุดยอดจริงๆอ่ะทีนี้ ดูอย่างนี้ดูดีอะนะสวยนะ
ครับ ครับ
เก็บเกี่ยวได้ยังไง60ถังหรือ50ถังอ่ะ ได้เท่าไหร่ฮะ
ได้ ประมาณ1 ตันครับต่อไร่ครับ
ก็คือ100ถัง
ครับ100 ถัง
100ถังต่อไร่
ครับ
1ตันก็คือ 1,000 กิโล
ครับ
โอ้100ถังต่อไร่จากเดิม60ถัง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็แสดงว่ารายได้เพิ่มสิ
ได้เพิ่มครับได้เพิ่มไม่ได้ลดลงครับ
โอ้โหชาวบ้านเห็นอย่างนี้คือฮาไม่ถามจริงๆ
ฮือฮาเลยครับนี่ตอนนี้ก็ เอาไปหลายเจ้าแล้วครับใกล้ๆเคียงกันนี่
คือเขามาตามเราละ
ตามแล้วครับมาคุยกันว่าใช้อะไรมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ เพราะเขาเห็นถูกไหม
ครับ
เพื่อนบ้านเห็นน่ะ
ครับ
ถูกป่ะ ต้นทุนน่ะ
ต้นทุนก็ลดลง
ลดเหลือเท่าไหร่ฮะจากแสนเท่าไหร่ฮะ150,000 160,000
ครับเหลือ
เหลือเท่าไหร่ฮะ
80,000เองครับนะ
เหลือต้นทุน 80,000 บาท
ครับ
ท่านผู้ชมครับ มีปัญหาเมื่อก่อนใช้ถึง150,000 160,000พอใช้ปูแดงต้นทุนลดลงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต นี่ครับข้าวสูตรจริงๆฮะ เดิมได้60ถังได้100ถัง ลงทุนเคยลงทุนถึง150,000 160,000วันนี้ลงทุนเหลือ 80,000 มีหนี้สินกับเขาไหมเมื่อก่อน
มีครับ
นี่ปลดหนี้ยังเหลือเท่าไหร่
ยังไม่พ้นดีครับ ก็ยังเหลืออีก หลายแสนบาทเหมือนกัน
ก็ยังหลายแสน
ครับ
คิดว่าคนดูแล้วมีโอกาสปลดหนี้ไหม
ถ้าลดไปอย่างนี้
อนาคต
สักครั้งสองครั้งนี่คงจะปลดหนี้ได้แน่นอนครับ
ขอได้อีกสักครั้ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผลผลิตออกมา100ถังอย่างนี้
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คุณบอกว่ามี90ไร่ถูกไหม
ครับ
ก็คือ90เกวียน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เราไม่ต้องบอกว่าเกวียนละ 15,000 หรอกนะเกวียนละ 10,000ก็พอ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เห็นละ 900,000 ปลดหนี้หรือยังทีนี้
ใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียง
ใกล้เคียงโอ้โหนี่สะสมหนี้ไว้กี่ปีนี่ถามจริงๆ
ใกล้เคียงเลยครับ โอ้สะสมมาหลายปีครับนะ
<laughs> ตั้งแต่เด็กหรือเปล่าเนี่ย
หลายปีครับสะสมมา
โอ้ถ้าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ปูแดงผมถามจริงๆไอ้หนี้สินหลายๆแสนเนี่ย
ก็มาเพียลงมั่ง แล้วก็มัน
จะหาทางยังไงไปปลดหนี้
ข้าวไม่กินปุ๋ยมั่ง มันก็ค่อย กินทุนเราเรื่อยๆไปครับนะ
อ๋อประมวลเคยทำเครือข่ายมากี่บริษัทบ้าง
ก็มาหลายบริษัทครับนะ
หลายบริษัทอ่ะ
ครับ
วันนี้สินค้าปูแดงนี่ตอบโจทย์ได้ไหมถามจริงๆ
เรา ปรับโจทย์ได้เลยครับเพราะเราสินค้าปูแดงนี่เราใช้เอง เราใช้เองอะไรเองเรารู้เลยว่าดี ครับ
ก็แบบวิธีธรรมชาตินะเพราะว่าเราไม่ได้จบสูง
ครับ ครับไม่ได้จบลง
จบป .4 เราก็คือคนทำเกษตรเองนะ
ครับ ครับ
ทำนาข้าว เราพูดแต่เรื่องความจริงถูกไหมครับ
ครับ
เพื่อนเพื่อนที่นำไปใช้วันนี้เขาไปใช้แล้วเสียงตอบรับเป็นไงฮะ
ก็ดีครับเขาว่าดีก็ ดีครับ
อืม ว่าดีอย่างเดียว
ครับ
อ่า
เขาไม่ได้มาฟังว่าอบรมว่ามันจะยังไงยังไงเขาก็ว่าดี
อ่า
อย่างเดียวครับ
ไปอบรมกับเขาไหม
ผมไปครับ
คอร์สอะไรอ่ะ
คนไม่ธรรมดาก็ไป
โอ้โห
นครสวรรค์ก็ไปครับ
โล
ครับ
โอ้โหเข้าไปแล้วสองรอบ
สองรอบครับ พิจิตรสองรอบครับ
ดีไหมครับ
ดีครับ ได้ไปโม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวเองไหม
ติเวต เปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลง
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
เราไม่เคยที่ว่าจะมา ฟังประชุมฟังอะไรนี่
อ่า
ทำให้เราใจกล้าได้มาพูดมาคุยมาบอกพี่น้อง
กล้าแสดงออก
กล้าแสดงออกครับ
เพราะเราจบแค่ป.4 ถูกไหม
ครับ
แต่พอเข้าคอร์สนี้แล้วโอ้โห ทางบ้านเขารู้แล้วเราเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
เขาก็คงจะว่าเรา
อ่า
ไปกับปูแดง
อืม
มากเกิน
อืม
จะบ้าไปแล้วมั้งครับนะ
<laughs> บางคนบ้าปูแดงแล้ว
ครับ
บ้าแล้วรวยเอาไหม
เอาครับเอาครับปลดหนี้ได้แล้วก็เอาแล้ว
ถูกไหม
ครับ
นี่แหละบ้าแล้วรวยอ่ะ
ครับ
ถูกไหมใครว่าบ้าก็บ้าช่างมัน
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่จำไว้นะใช้คำนี้บ้าแต่ไม่โง่
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
บ้าแต่เราไม่โง่เราจะรวยอ่ะ
ครับ
นะไปประกาศให้ชาวบ้านรู้เลย
ครับ
ดีไหม
ดีครับดีครับ
ใครว่าบ้า
บ้าแล้วได้เงินครับ
บ้าแต่กูไม่โง่ <laughs> ถูกไหม
ครับ
อ้าวประมวลมีอะไรจะเชิญชวนจะฝากเชิญเลยครับ
ครับก็เชิญพี่น้องทางบ้านครับที่ว่ามาเปิดใจกับปูแดงสักนิดหนึ่ง เพื่อเราจะได้ปลดหนี้ปลดสิน ทำไปแล้วยังมีโบนัสกลับคืนให้เราอีกเราใช้ไปอะไรไป ไหนจะปลดหนี้ทาง ผลผลิตให้ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ยังได้มีโบนัสกลับคืนมาอีก มีแต่เงินให้เราครับนะ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับคุณจบป.4 พอเข้าหลักสูตรคนไม่ธรรมดา เขาเป็นคนไม่ธรรมดาแล้วครับ เขามีโอกาสแล้วครับเขามองเห็นอนาคตแล้วครับท่านล่ะครับ โทรเข้ามาหาสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบยินดีและดีใจด้วยครับคุณประมวลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟปารีสที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ 5-25% เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก US EPA ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน SGS Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง 10 ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดง ทั่วประเทศ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ธุรกิจระบบเครือข่ายเป็นธุรกิจที่เปิดกว้างจริงๆฮะ ท่านจะมาจากไหน ท่านไม่มีความรู้ ท่านจะสูงจะเตี้ยจะต่ำ <laughs> มันไม่เกี่ยวครับเครือข่าย มันเป็นธุรกิจที่เปิดกว้างจริงๆครับ ทุกคนมีโอกาส ในเมื่อโอกาสมาถึงที่แล้ว วันนี้ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ครับ คุณดูตัวอย่างคุณประมวลสิครับ จบป.4 แต่วันนี้เขามีความหวังในการทำธุรกิจระบบเครือข่ายครับ เรามีคอร์สที่เขาพูดกันนะคนไม่ธรรมดา ผมอยากให้ดูภาพเบื้องหลัง ที่เขาไปกันนะฮะคนไม่ธรรมดา วันนี้ผมขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
072 492 536 127
แม้ในค่ำคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเข้ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวโต ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชี ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝันอิสดิมิงแม่นบอ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
ตารางบรรยาย OPP ต่างจังหวัดประจำเดือนกันยายน 2554 วันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2554 OPP โรงแรมภูดิน จังหวัดยโสธร เวลา 12:30 น.ถึง 14:30 น.วันพุธที่ 21 และวันพฤหัสบดีที่ 22 กันยายน 2554 หลักสูตรทะลุจุดเดือดสู่คนไม่ธรรมดา จังหวัดนครราชสีมา เวลา 8 น.ถึง 18 น.วันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2554 OPP โรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา 12:30 น.ถึง 14:30 น.วันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2554 OPP โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา 12:30 น.ถึง 14:30 น.
ขายดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน ทุกคนเรียกขานไคโตซานปูแดง